สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อมาแต่ตลาดเลย นี่ซื้อของกินซื้อข้าวกล่องมากินนี่ข้าวขาไก่นางลุง อันนี้ก็ของแม่หมอนอันนี้ของนางอ้น นะแล้วก็ได้ขนมจากวิดิมาด ขนมแซ่บๆนางลุงเพิ่นอยากพาเขาไปซื้อนี่แหละมาให้ตาแม่กินส่งให้น้องเพิ่นมาแซ่บๆกันจ้า อย่างนั้น เอา
มาพี่น้องวันนี้กินข้าว ขนมปัง
อ่ะฮะสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า
สบายดี ข้าวไข่เจียวนางลุง
แซ่บแซ่บ
ตัวไก่มันขึ้นอย่างเงี้ยไปอีกละ
อาเจวอันนั้นของแม่ยังบ่
ยังนะ
เจวซีอิ๊วนะเมื่อกี้นะ
ขอเทใส่กันเลยนะ
ใช่ใช่
เทใส่กับเจวมันตัวจะเห็ดตัวโกนหนานั่นอีกนะ มีแต่ถั่วเจวยาย
เอาก่อน
กับไข่เจียว
แม่น้องกินแล้วค่ะ
น้องบอกกินข้าวซ้ำ น้องกินนมล่ะ
มาถึงแมงวันก็ตามมา
กล่องเท่าไรนี่แม่
สามกล่องนี่55,000โอ้โหกล่องเท่าไหร่ แซ่บบ่ปลานะ
จ้าง
ย่างก็เอา มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า ขึ้นพ้นสิตก เอาแต่ข้าไก่ จะเอาบะกุ้งกับบ่เอาให้ตื่มจากกันนะหลายอย่าง บ่เอากุ้งก็เอา ไข่พะโล้ก็บ่เอา เอาอย่างเดียว
มันก็เอาตอนเดียว
นั่นก็เอาตอนเดียวนี่ก็เอาตอนเดียว
ตอนเดียวเขาซอย
ไม่ได้ซื้อมากินถึงแล้วเขาแบบนี้ แซ่บ ไม่ลงพุ่มพัวเริ่มไปซื้อมาหุงเลยเดี๋ยวเขาไปซื้อใหม่
แล้วเขาจะกินปลาเผาอีกแล้วนี่
อาถูก
กินกับปลาเผาเพราะ
กับถูกออกมา
ที่เผาปลาให้แม่มอนซื้อปลามาเผา
ซื้อตัวเป็นมาเผาเองแล้วมันจะดีกว่า ซื้อเป็นตัวไป60,000ตัวหนึ่ง60 65
ขึ้นมา
ซื้อมาปิ้งเอง
อ๋อราคาทานเขาได้แม่
แม่แหละ
อืม กับเกลือเขาเลย
ทานกระแพง
หนักขึ้นคนสิตกเลย
ทานกระบริถือ
เผาปลาตัวหนึ่งผลสุก
หาพ้นนี่เอ้ยทานแพงอีกเด้อ ใครจะขอซื้อทานนั่งหลาเขาหำเมีย
ไปหาสอบแล้วเขาก็เพิ่มเจ้า
มันหาสอหรือเปล่า
ยังหา
กระบอกเรื่องไปได้
เดือนหนึ่ง
หอดบ่เดือน มันเดือนบ่
บ่หอดทำนะ
หาสอบบ่หอดเดือนดอก
บ่หอด
ไม่ใช่ว่า
ขายยังตัว10 สอบ
หืม
เนาะ
เอาที่
ก็ไปเรียนเหยียบตีนเนี่ยขับเครื่องเงานก็กดด้านน้ำตาลกำหน่วย
ฮะ
ดีใจได้เห็นร้านกอดร้านกันตากำหน่วยให้ยาเจ้าอะ มาไปหาพ่อจะบ่วะ ถามไปลิ้นพ่อจะบ่ตอบไม่ได้ตอบกับหน้าเจ้า
ยังบ่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบไม่ได้เลยซื่อๆ <laughs> มันไปลิ้นน้ำพ่อจะบ่วะ พ่อจะอยู่ผู้เดียวแบบว่า บ่ปากเฉยอยู่
อย่าไปอยู่นำสิ
อย่าไปอยู่นำ
ไปอยู่นำ ไปอยู่เป็นหมู่
เอาเบิ่งด้วยค่ะ เอาเหรอ อีกสักหน่อย กินข้าวแล้วจะสอนให้ฟัง
สอนจะพังแน่
กินข้าวแล้วก่อน <laughs> สอนข่อยฟังทั้งเราทั้งน้ำตากามหน่วย
อ้าวเห็ดแนวใดน่ะ
ฮักบ่ฮะ
หักแล้วจะไปข่มมัน
ตั้งผักขมแห้งใส่นะ บาด
ไปบอกพ่อหน้าไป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  บอกพ่อหน้ามาเห็ดเร็วๆ เอาพี่น้องเอ้ย ไปเลยเด้อคลิปนี้ก็ได้ น้องลงเห็ดเกาะหัก เป็นล่างแค่ล่างแข็งแนวใด
อ่ะแม่มอนก็ได้เลยพี่น้องเด้อ
ไปก่อนจ้า
ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่งแม่มอนพากินพะเดียวบาย